ผมต้นเจ้าของคอกชานเมืองรุ่งเรืองฟาร์มนะครับ วันนี้จะพามาดูอะไรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชานเมืองรุ่งเรืองฟาร์มด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆจากช่องชานเมืองนะครับ มาครับ นี่วันนี้มีผู้ช่วยตัวเล็กด้วยครับ นี่ครับจะมาดู พาพี่น้องมาดูความน่ารัก ของลูกวัว ที่เกิดใหม่ในคอก ชานเมืองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เพศเมีย ชื่อว่าเจ้ามั่งมี อายุ 4 เดือนนะครับ 4 เดือนตั้งแต่วันที่ 2 มีนาเมื่อวานนะครับ ก็จะพามาดู หลายคนก็จะดูความสูงนะครับ ว่าวัว 4 เดือน ความสูงเขาจะเท่าไหร่นะครับ เรามาวัดช่วงหน้าก่อนนะครับ นี่ครับช่วงหน้าครับ จากพื้นนะครับ ถึงโหนกนะครับ ร้อยประมาณ110นะครับ110ผู้ช่วยด้วยนะครับ ผู้ช่วยอยากช่วยแล้ว ช่วงตัวนะครับ ช่วงตัวจนถึงหัวนะครับ 1.20 เมตรครับ มาดูความยาวช่วงหลังนะครับ ประมาณ110 114นะครับ นี่ครับมาดูตัวแม่เขาครับ ตัวแม่เขา104ครับ 1.4 เมตร นี่ครับ อายุ 4 เดือนครับ ขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวอีกตัวนะครับอีกตัว เจ้ามะมุดนี่กำลังกินนมครับ ตัวนี้ยุ่งจังครับ เดี๋ยวมะมุดจะนำเสนอในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้จะพามาดู ความน่ารักของเจ้ามั่งมีก่อนนะครับ ชมเลยครับโครงสร้าง ลูกผสม มีผู้ช่วยด้วยครับวันนี้ เอา <laughs> นี่ครับเชื่องครับ
เมื่อกี้ใส่หัวนั่น
เชื่องมากครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชานเมืองรุ่งเรืองฟาร์มด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้คลิป ใหม่ๆนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนของคลิปนะครับ ก็ขอบคุณครับ